ครับ
สวัสดีครับลุง
สบายดีจ้าปะลุง บอ มันหุ่น
พากันต้มมักสาลี ให้เด็กๆกิน
เขากินน้ำแข็งจนอิ่มเลยนะ
เออพี่น้องเออ
โอ้
ต้มสาล
หมักสาลี
ี
หอมหุยหุยเลย
ต้มสาลี
โอ้พอเอาสาลีออกนี่น้ำบกลงเลยน่ะ
อืม สุกแล้ว
แสดงว่าน้ำขึ้นมันก็ใหญ่สิ
เจ้าจานมาใส่เดี๋ยวขอชิมเจ้าไปสู่น้องกินเรือน
เสียวเสียวเสียวสองสอง
ปั้นสุดน้องกินน้ำ สลี ผักใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย นี่เอามือสู่น้องกินนะ สิเค็มจะเอาไปสองหน่วย สองหมาก
ตกใจ
ใจเด้อบ๊ายบาย นี่ก็น้องลุงกับน้องเมฆแล้วก็พ่อตาเมฆแล้วก็แม่ตาเมฆ แม่น้องลุง น้องพี่น้องเนาะ เด็กน้อยเขากินฟักเดียวครึ่งเดียวก็ได้ละ นี่เด็กๆเอ้ยสุกแล้วมากินมักสลีกัน อ้าวพี่น้อง มาเด้อพาเด็กๆกิน
โอ้
นี่ สาลี จะยังลูกเอายาอยู่นี่ลูก
น้องหลิน
อุ้ยฮ้อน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 บักหลาฮ้อน
อุ๊บ น้องหลิน
นั่งนั่งนั่งเดี๋ยวแมวให้กิน ฮ้อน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  ได้มันฟักใหญ่ๆลูกเอาเคียงมาลูก เอาตัด ว้าว ว้าว
วีเอ
ว้า ว
เย้
เย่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 สิได้กิน
เย้เย้เย้
เว้เย่เย่วู้ฮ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 ู้ได้กินแล้วตบมือตบมือ เก่ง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  เออเพิ่นให้แกะพี่น้องค่ะเออเออแม่สิแกะแม่สิแกะลูก แม่สิแกะ ว้าวฮู้
No, no,
ฮู้ ฮู้ฮู้ฮู้
no.
มักซาลีลูกสาลีบอกมึงดูลูก สาลีสาลีสาลี
สาลี
สาลีลูกเว้าเร็ว
สาลี
สาลี อันนี้คือหมักสาลีเด้อลูกเด้อ
ลี เอ
เออ
ลี
ลีเห็นหรอ
ลี
สาลีลูก
สาลี
สาลีลีลูกลีเอาลีคำเดียว
ลี ลี
ลี
ลี
ลีนี่ลูกลีลี
ลี
ฮอนฮอนฮอน
ลีหมักลี
อู้
ลี
ลีลูกมึง หั่นหั่นหั่นแม่หั่นให้กิน
ขันง่าย
อู้อู้อยากอยากอยาก โอ้ยโอ้ยอยาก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 อุ้ยลีลาก่อนลีลาก่อนอุ้ยอุ้ยอุ้ยลีลาลีลา
No, no, no.
อุ้ยลีลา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  เห็ดสามตอนเนาะ
อืมเห็ดสามตน จนบ่ไหวแล้วแม่บอก
อยากแห้งหรือเปล่าลูก
อยากแห้งแล้ว อืม
อ้าวไม่เอาตัวนี้ โอ้ สลัดเว้ยเอาอันกลาง เอาอันใหญ่ก่อนหนู เอาเอาเก็บกินเอง เออเก็บกินเองลูก โอ้เก่ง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 เอาจานไม่ได้มันสิแกะเสร็จอันนี้ แกะให้น้องเร็วๆ อืมเก่งเก่งเก่งอ่ะเก็บกินเองเก็บกินเอง
กินฮ้อนๆนี่แซ่บแม่
เอ๊เก่ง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 บักหลาเก็บกินเองแล้ว มันบอกไม่ใส่น้ำตาลน้อยหนึ่งเลยค่ะ นี่นี่นี่
เนาะ
no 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 ไม่แกะให้
เจ้าคุยอีหยังใส่น้ำตาล
เอาจังหวานจังแซ่บลูกใส่น้ำตาลใส่เกลือน้อยหนึ่ง
อ่า อ่าคันบ่ใส่น้ำตาลแล้วนี่มันสิบ่หวานเลยบ่
อืมเก็บกินเอากินเอา
โอ้ย
โอ้หมักหมักสลีได้แม่ซื้อมาอีกลูก ไม่ฮ้อน
ลองหมักสาลีเอา
นี่นี่ ยำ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 นี่นี่นี่
มันหวานเป็นแบบน้อยๆ
อืมเดี๋ยวแม่ซื้อมาอีก
น้องจับสะดุด
นี่
จับปาด
โอ้ย กินลูกกิน
ปาดเฮาสิกินน้ำนม
กิน กินเลยกินเลย ใครมาค่ะลูก กินบ่ คือแรงหยอดเขามาในหัวแล้วก็ไป
บ่ได้มีไผ
อืมเป็นเลื่อนหัวออกไปเนี่ย เอากินลูกบัดนี้
ตอนใดก่อน
อืมใช้ข้าวแห่นกินน้องเก็บกินนี่
อืม
ปัดออก
ปาด
อืมเบอร์อื่นแม่จังแกะทำไม
ปาดให้น้องร่วมกินกับน้อง
แม่หมักกัดกินในปาก อืมกินเองลูก อู้เก่งเลยหมักหลากินเอง ไว้ให้พ่ออันหนึ่ง อันหนึ่งไว้ให้พ่อกิน แกะมันเย็น
ตัดอยู่นี่บ่แม่
อืมกินน้ำนองก็ได้อ่ะอืมลูกอืมมาเห็ดหัน นั่งอยากเห็ดอยู่
อยากเก็บเอาเช็ดจานน้องเลยแล้วก็กินน้ำน้อง
อืม เอาเห็นกินเนี่ยเห็นเบิด เอากินลูกกิน โอ้เก่ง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  อืมเก่งหลายบักหลายเก่งหลาย กิน อืม อืมหวานอยู่เลย ซื้อมักสลีอันนี้บ่ไปให้อายปลูกบ่ อืมมาให้อาหลาปลูกอยู่นี่เนาะ เป็นบ่ปลูกมักสลีนี่ ขายหยกล่องเนาะ ลุง ไปป่ามักสลีบ่
อืม
น้องก็ได้กิน
ต้องมาเก็บเกี่ยว แต่ต้องมาเก็บเกี่ยวยำมันออก ยำมันชุกขวา ยำมันมีหมากแล้ว
เขาขายอันเป็นโลพี่น้องเอ้ย โลละเศร้าบาท
เอา ชื่อชื่อ น่ะ อยู่ชื่ออยู่ข้างๆโรงงานมาบอก โรงงานที่พ่อน
กินหนูกิน
ใส่
อืม แซ่บมักสลีต้ม กินเอากินเอา หมักกินหมักสลี นี่แม่ซื้อมาต้มสุกินเด็ก แก้มน้องเป็นยังฮะลุง หืม นี่ แรงทายาให้น้องเด้อ
เบอร์ น่าจะให้ อยู่หวังโรงเรียนมีเจอให้เจ็บขึ้นบัดเดียว
จะอยากก็กินไหนเนี่ยไว้พอเด้อลูกเด้อ
หวังอยู่โรงเรียน คือมีนำมาฉัดเจ็บอยู่ในป่า
หืม
เขานั่งไว้นั่งอยู่โรงเรียนค่ะนั่งอยู่ในห้องคือมีแนวมาสอดปาก
อืม
บาดเดียว
มันยังสดป่ะ
สอดเป็นจุดได้จุดนี้กับจุดนี้
อืม
กินบ่เป็น
เริ่มสิกินเองแล้ว เริ่มแล้ว อืมเริ่มอยากจับกินเองแล้ว มื้ออื่นได้แม่สิเฮ็ดข้าวผัดให้กินเด้อ กินบ่ มื้ออื่นได้แม่เฮ็ดข้าวผัดให้กิน เดี๋ยวให้น้องลองลองกินเองอีกครั้งหนึ่ง
อืมอืม
อืมนี่นี่นี่ในจานนี่ลูก
มันที่ สิบแล้ว
เริ่มมา เริ่มจับกินเองแล้วเด้อน้องเด้อ คอยสิบ่ได้อุกใจแล้วบัดนี้มื้ออื่นได้แม่จะผัดข้าวผัดให้กิน ต้องหุงข้าวไว้
สิบแล้วเด้อ
เฮ้ยข้าวผัดไข่ใส่แครอทเนาะ
เนาะ
ไม่ต้องไปซื้อแครอทมาไว้ก่อน เดี๋ยวจงหุงข้าวไว้เด้อ แม่ไปซื้อเดี๋ยวนี้ได้
อีแม่สิเฮ็ดเดี๋ยวนี้เลย
บ่แม่ซื้อมาไว้มื้ออื่นก็เฮ็ด เด้อ กับน้องเด้อ กินบ่ เดี๋ยวแม่มา เอาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อไปหาเครื่องที่มาเฮ็ดอันข้าวผัดให้เด็กๆกินก่อนลาไปก่อนจ้า
สิมีบ่แม่
นี่แม่ไปซีพี
อืม